สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะนำความฝันของคนอื่นมานำเสนอตัวเลขให้เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนจะไปดูความฝันค่ะ นางแมขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่คลิปเมื่อวานนี้ไม่ได้แก้ไขลำดับคลิปค่ะ จริงๆต้องเป็นคลิปที่ 5 ความฝันเป็นความฝันใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความฝันเลยนะคะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นเพื่อนจัดงานวันเกิด แล้วลูกสาวของเขาเล่นกีตาร์ตัวใหญ่มากเลย มีเพื่อนรุ่นน้องอีกคนขึ้นร้องเพลงบนเวที แล้วในฝันเจ้าของวันเกิดเดินมาบอกตัวเลข 7 ซึ่งความจริงแล้วน้องเขาคนที่ฝันถึง เขาเกิดวันที่ 31 เดือน 8 พ.ศ. 2517 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันว่าปูผ้าเตรียมนอนอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ 69 หมู่ 15 แล้วยังฝันเกี่ยวกับปลาและแมงดาทะเล ฝันว่าได้ขึ้นรถพี่ที่ทำงานเก่า ทะเบียนของเขาคือ 2611 ต่อจากนั้นยังฝันต่อว่าเห็นแม่ที่เสียชีวิตแล้วในฝันอีกด้วย คุณแม่ของท่านเสียชีวิตเมื่อท่านอายุ 68 ย่าง 69 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าตัวเองเข้าไปในโบสถ์แล้วเห็นมีต้นไม้ใหญ่ อยู่ใต้ต้นไม้ท่านผู้ฝันเห็นแผงลอตเตอรี่ ท่านผู้ฝันจึงเดินไปหยิบมาหนึ่งใบ แล้วเห็นตัวเลขท้ายที่ลอตเตอรี่คือหมายเลข 7683 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันสั้นๆ ฝันว่าท่านจะเดินไปจดหวย ตัวเลขที่ท่านจดในฝันคือ 858 หรือว่าเป็น 585 ฝันต่อมานะคะ คุณยายท่านฝัน ฝันว่าได้นั่งเครื่องบินเล็กสองที่นั่ง แล้วจู่ๆเครื่องบินกลับไปลงที่กลางป่า คุณยายเดินอยู่ในป่า เห็นมีรถไฟเรียงกันเป็นแถว แต่ว่าในฝันเขาไม่ยอมให้คุณยายขึ้นรถไฟ คุณยายท่านอายุ 68 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกฝากฝันของหลานสาว เขาฝันว่าได้ขี่เต่าตัวใหญ่มากเลย แล้วที่ปากของเต่ามีเชือกอยู่หนึ่งเส้น เมื่อดึงออกมาแล้วจะเป็นถุงทองคำสีแดง ในถุงมีทองคำเส้นละ 1 บาทจำนวน 9 เส้น หลานสาวของท่านอายุ 48 ย่าง 49 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกฝากฝันของลูกสาว ลูกสาวเขาฝันว่าขับรถพาคุณแม่ไปวัด แล้วจู่ๆรถถอยหลังตกคลองลงน้ำทั้งสองคน ลูกสาวของท่านว่ายน้ำไม่เป็น ท่านกำลังจะเข้าไปช่วย ลูกสาวร้องไห้ไม่ให้คุณแม่ช่วย ร้องไห้ตกใจหนักมากในฝันจนสะดุ้งตื่น ลูกสาวของท่านอายุ 20 ปี ทะเบียนรถที่เขาขับในฝันคือ 726 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นคุณยายที่เสียชีวิตไปแล้ว อยู่ที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 1 ในฝันคุณยายมาหาที่บ้าน ซึ่งคุณยายเสียชีวิตเมื่อท่านอายุ 82 ย่าง 83 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นแฟนเก่า เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งท่านที่โรงเรียน ระหว่างทางรถของแฟนเก่ายางรั่ว ซึ่งความจริงแล้วรถของแฟนเก่าที่เคยใช้ทะเบียน 971 ส่วนท่านผู้ฝันเมื่อขณะที่เรียนหนังสือ มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ทะเบียน 190 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิก 3 ท่านฝันลักษณะคล้ายกัน สมาชิกท่านแรกฝันว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 แต่ว่าในฝันไม่เห็นเลขท้ายของลอตเตอรี่ ก่อนที่ท่านจะฝันท่านได้ซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ไว้แล้ว 197 สมาชิกท่านที่สองฝันว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 แล้วจำได้เลขท้ายตัวเลขของลอตเตอรี่คือ 55 สมาชิกท่านสุดท้ายคุณแม่ฝันว่าญาติมาบอกว่าตัวเลข 44 สักพักบอกใหม่ว่าเอาตัวเลข 55 ดีกว่านะ ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองชำแหละหัวคนอยู่ในกะละมัง ท่านผู้ฝันเอากรรไกรตัดผมและถลกหนังหัวจนเห็นสมองขาวๆ มีเลือดเต็มมือกลิ่นคาวมากเลย แล้วในฝันลูกของท่านวิ่งมาชนกะละมัง เลือดหกเต็มพื้นบ้านเยอะมาก บ้านเลขที่ของท่านผู้ฝัน 101 คนฝันอายุ 38 ปี แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ